สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศครับผมมื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายนะครับผม อยู่คอกของ พ่อหวานกับแม่โฟมนะครับบ้านโนนชาติ ตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม ครับสวัสดีครับแม่โฟมครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาเปิดราคาควายอีกนะครับผม โอ้แม่นี่คือ งามชัดคมดีครับ แม่อย่างนี้ครับแม่
แม่น้ำฝน
แม่น้ำฝนนะครับ
จ้าเยอะเยอะเยอะ
ควายเป็นเสื้อสายมาจังไดครับ
เสื้อสายบ้านๆหันละ
ควายเป็นบ้านนะครับ
แต่ว่าใหายลูกงามซื่อๆมั้ง
แต่ให้ลูกงามนะครับ
เอาไป
นี่ครับลูกเพิ่น
นี่ละลูกคนนี้นั่งตุ้นน่ะ
ลูกสาวซื้อตุนนะครับ
จ้า
ซื้อตุน พอ พันธุ์ได้มาเนี่ยครับ
โอ้ยเขาก็ว่าพ่อพันธุ์ของอันลูกหลานสู้โม่หันละเบิ่งเอาโอ้ตามเขาซื้อมาเนาะ
คือใหญ่แท้ ลูกหลานซูโม่นะครับผม แต่เขากับบนนี้มีใบชัดเจนเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มีใบชัดเจนเขาว่ามาเขาก็ว่าน้ำเขาไปสิละ
อ่า อืมครับผม แต่ว่าเพิ่นงามครับ งามทั้งแม่ทั้งลูก ครับ ความสูงอยู่หลายปานใดนี่แม่
อันนี้ร้อยสามเก้าเนี่ย
หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยางโซ่กล
เบิ่งเบิ่ง
ครับ
มึนมึนเบิ่งลูกดูมึงเบิ่งค่อยโหดดี
โซ่หาง
ลูกสาวเพิ่นก็ฮู้เรื่องมันละ
ลูกสาวซื้อตุนนะครับ ซื้อตุน น้ำยังก็ครับ แม่น่ะ
แม่น้ำฝน
แม่น้ำฝนนะครับ
ยศยศลูกมาพี่มาพี่มันเห็นกันมาไหมเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่น้ำฝนเบิ้งอัตลักษณ์นะครับ
อ่าแต้มแก้มจำนี่เบิด
อ่าตาแต้มนะครับแก้มจ้ำนะครับมีหนึ่งจุดนะครับมีอ่องข้อนะครับผม
มองข้อสวยก็เคยเป็นเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ เล็บดีนะครับแม่
จ้านี่ดี
เล็บดีนะครับ เบื้องรอบๆตัวครับ ลูกได้จักเดือนครับ
ยังหกเจ็ดเดือนนี่ละ
โอ้
ยังกินนมอยู่ยังไม่ได้เศร้านมเท่าไหร่
หกเจ็ดเดือนคือตัวใหญ่แท้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่กระท้องได้สี่เดือนแล้ว
แม่ท้องหรือครับ
จ้า
ท้อง ทับหรือ
ท้องกล้วยบ้านๆนี่ละ
ทับควายบ้านๆนะครับ
จ้า
ควายบ้านๆ ตุนตุน
หูคืออย่างนี้แต่อยากส้นเฮาแหละ
เบื้องหน้าดูลูก ครับตาแต้มแก้มจำนะครับอ่องข้อนะครับนี่นะครับ ควายหูนะครับ เมืองขวัญครับ โอ้ขวัญก็งาม
กัดเหนียวตามเหนียว
ท้องสี่เดือนนะครับแม่น้ำฝน ลูกสาวนะครับว่าราคาไปหลายบันไดครับ
เปิดไปสิบสี่
เปิดไว้สิบสี่หมื่น
จ้าต่อรองในเบิดมือ
แสนสี่ครับต่อรองได้เบิดมือคือเก่าครับผม ควาย สูงงามดีนะครับ คมดีครับ หน้าตานะครับ สีชัดเจนครับ
เบิ่ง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 
ลูกก็งามนี่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งกล้องลูกเดี๋ยวเบิ่งกล้อง
โอ้ลูกก็อ่องข้องาม
แม่มันก็อ่องข้องามอยู่
ครับแม่ก็อ่องงาม
เบิด
เพิ่นว่าซูโม่ติครับ
เออเพิ่นว่าลูกหลานของซูโม่
ลูกหลานซูโม่
ซูโม่
แสนสีนะครับผม
จ้า ต่อรองในเบิดมือ
งามครับ งามงาม งามราคาพ่อฟังครับลูกกับผู้ใหญ่ตัวบักใหญ่ครับฟันดีขนาด มือนี้มีจากโคมครับ
มีสองโคมจ้ะ
วันนี้มีสองโคมนะครับ
มีเปียกสองโคม เอาสู้เอ้ยมาถึงเย็นนวดเลยแม่ ตัว นวดนี่นี่แม่ลูกนี่แม่ นับมือลูกยันมือจับมือ
นี่ครับโคมหนึ่ง
สี่โคมนี่ คือว่าแม่บุญสู้เนี่ย
โคมนี่แม่บุญสู้นะครับ
จ้า
อ่าแม่เมื่อกี้ท้องเที่ยวใดครับลูกเพิ่นนี่อยู่ในท้อง
สี่เดือน
ตัวท้องที่สามนะครับ
ตัวท้องที่สามนี่ล่ะ
ท้องที่สามครับ แม่บุญสู้
อันนี้อันนี้ท้องที่สามเนี่ยท้องสามค่าท้อง
แม่บุญสู้ท้องที่สามนะครับค่าท้องอยู่นะครับ อันนี้มาพร้อมลูกสาวนะครับ
จ้า
โอ้ลูกสาวกับใหญ่ขึ้นกันครับนี่ ลูกสาว ได้หลายมันเลยครับจากอายุ
อายุได้แปดเดือนแล้วคันแม่นน่ะ
แปด
เพราะว่าแม่ท้องแก่แล้ว
แปดเดือนนะครับ
แม่ท้องได้หกเจ็ดเดือนแล้วนะ
เพราะว่าแม่แม่ท้องนะครับ เขางามดีนะครับ
ไว้บ้านๆเท่านี่ล่ะตอนให้ลูกงาม
เขาใหญ่งามดี ครับเป็นควายบ้านๆนะครับ
เบิ้ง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 ยาของลูกยาของ
ของข้อนะครับนี่นะครับตาแต้ม ตาแต้มครับ แก้มกำครับมีอ่องข้อนะครับ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งมันหิ่งกัดมัน ทายคำแล้วหิ่งกัด
ลูกสาวก็งามนะครับ ตัวใหญ่ดี เดี๋ยวเบื้องรอบตัวครับผม อยู่ในท้องจักเดือนก็ครับแม่
เพราะว่าหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วมันว่าได้ท้องมันดากใหญ่แล้ว
หก หกเจ็ดเดือนนะครับ
ได้ เจ็ดเดือนแปดเดือน
หกเจ็ดเดือน
หิ่งกัดยุงกัดมัน
ว่าราคาเป็นหลายเป็นไดครับ
เปิดไว้สิบเอ็ด
แม่บุญสู้กับลูก เปิดไว้สิบเอ็ดหมื่นนะครับ สิบเอ็ดหมื่นแสนเอ็ดนะครับต่อรองได้เบิดมือคือกัน
จ้ะต่อรองได้เบิดมือคือเก่าหั่นละ
ครับผมต่อรองได้อีกนะครับผม พ่อหวาดกับแม่โฟมนะครับ เจ้าเก่านะครับ ควายงามราคาถูกดีนะครับ กินยาดีไป ตัวเพิ่นก็งามนะครับ โซ่แม่แม่ พองสี
แม่ฟองสีกับแม่นวลหนึ่งกล้วยแม่บอกดอกกันนะ
ควายแม่คอกนะครับอ่าโซ่โซ่แม่คอกอีก ครับ ยางมาหาแล้ว ยางมาหาหมู่แล้ว น้องนวลนะครับ
เออเออน่ะ
นี่
โอ้สูกล้วยน้อยบ่ได้เลย
<laughs> น้องนวลนะครับลูกเก่าจะเลื่อนครับ
แหม นี่แม่นวลนี่แม่ลูก
<laughs>
โอ้ยบ่สูงนวลดอก
นี่แม่
นวลมันตัวใหญ่
เออตัวใหญ่นะขนาดเบิ่งดูเกิดก้อนเกิดรุ่นเขาตั้งบักหลาย
ครับ
นี่ก็ที่กันเนี่ย
จักเดือนนะครับนี่ นี่นวลจักเดือน
ปีกับสามเดือน
ปีสามเดือน นี่ผมงามเนาะ มันงามนะครับควายสายเลือดนะครับ ควายเลือดดี เปิดอีกยี่ห้อนี่หรือเอาไว้
บ่เอาไว้หลาบ่เปิดดอก
เอาไว้เนาะ ท้องแม่สีควาดเหรอ
ครับเดือนหน้าวันที่หกนี่
ครับผม นี่อย่างก็ครับอยู่ในท้อง
เบิ้ม
พ่อเบิ้มพันล้านนะครับอยู่ในท้องนะครับ กับน้องนวลนะครับลูกพ่อเก่าจะเลื่อนนะครับ
นี่เขาว่าลูกชั่วโมงว่าสั่นน่ะตัวเจ้าของเขาว่าน่ะ
ครับ นี่ลูกซูโม่ครับ
ถ้าอยากชั่วโมงเบิ่งว่า
ทายาทซูโม่ ตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับ
ครับใหญ่
ใหญ่ขึ้นกัน
หน้าตาเนี่ย
นี้ไหล
ครับ
โอ้ยว่ามันตุน
หน้าสวย
ตุนซื้อมันน่ะ
อีตุนนะครับซื้อผสม <laughs> ซื้อผสมหน้าตาเลย
ตุน
<laughs> น้องตุน
เจ้าของเขาตั้งสั่นได้ตุน
ครับ
ตุนอีดีตุน
อ่องข้อเพิ่นกระชัดงามดีครับ
อ่องข้องามเด้อสัตว์เย็นดีกล้วยตัวนี้นะเบิ่งล่ะเบิ่งเบิ่ง
ครับ อ่องข้องามดี
เบิ่ง
แสนสี่ครับกับแม่นี่
ครับ
ยังเป็น เด็กน้อยอยู่
ครับโอ้ยดินดูดนุ่มเสืออยู่
ครับ ครับ
คุณน่ะลินกล้องเสือบ่
โอ้ยมันย่างใส่อีกแล้ว
มา
มียัน คุณน่ะคู่ความ นั่นว่าจับหางลูกได้เนี่ยแสดงว่าดีกล้วยเนี่ย
ครับ นี่วิธีการเลือกเนาะครับอ่ะ
เออ
ควายสิเลี้ยงง่ายสิหู้แม่นบ่ครับ
โดดดงดงนะเว้ย
<laughs> แล่นไปโดดดงๆครับ น้องตุ้นกับแม่นะครับนี่แม่แสนซีนะครับ
มึงเฮ้ยมึงอย่านวลนี้ตุนมันธรรมดาเด้
เอาดึงแม่ตู้ดึงไว้แม่
อืม
มันเป็นร่องตั้งที่ นวลเท่านี้น่ะ
แสนสี่
ตุนมาเนี่ยตุน
ครับมือนี้ก็มีอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันสองโคมนะครับผมเป็นโคมของ แม่น้ำฝน นะครับ แม่น้ำฝนกับแม่บุญสู้นี่ครับ
แม่น้ำฝนเนี่ยนะตาเขาดี เขางามออก
หน้าเขาดีครับผม
อยากงะดีว่าเขา
อ่า เขางะนะครับ งามดีพอขึ้นมา กับลูกสาวนะครับ มีแต่ลูกแม่ไปเลยนะครับผม
เสียบายนี่
เหมาะสำหรับเกษตรกรไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม เกษตรกรนะครับอยากได้นะครับแบ่งปันไปเลี้ยงนะครับผมอ่าควายก็ถือว่า ดีเติมนะครับความสูง ของของแม่น้ำฝนเท่าไหร่ก็แม่ความสูงเนี่ย
ร้อยสามเก้า
หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับร้อยสามสิบเก้าของ แม่บุญสู้ด้วยครับ
ร้อยสามหก
ร้อยสามสิบหกนะครับผมก็ถือว่า สูงอยู่นะครับผมอ่าเฉียดร้อยสี่สิบนะครับ
ไปลูกหลานแก่นี่นั่นไปนอนน้ำไป
ใกล้ๆเคียงร้อยสี่สิบ นะครับ ครับสนใจโทรหานะครับคลิปที่แล้วผมลืมถามเบอร์เพราะว่ามีคนโทรเข้าผมกับฝ้าวนำ ครับ เบอร์แม่โฟมอยู่คือเก่าครับ
ศูนย์ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ครับ
หกแปดสอง
หกแปดสอง
ศูนย์สองสองสอง
ศูนย์สอง สองสองแม่นอยู่บ่แม่คือว่ามันเบอร์นี้ล่ะ
จักแล้ว
สองศูนย์สองสองมันว่าตั้งแต่
สองศูนย์สองสองละชื่อว่าได้
เอา เอาไหม ศูนย์หกสี่
เออชื่อเอาเจ้าของน่ะไม่ชื่อว่าได้
อีหยังตัวแบบนี้ครับ
หกแปดสองบ่
หกแปดสองสองศูนย์สองสองนะครับผมอ่า
เออชื่อซอยได้ไหม
ครับ
ชื่อบ่ได้ที่นี่ ระเบิดเจ้าของก็ยังชื่อบ่ได้
<laughs> เบอร์แม่โฟมครับผม สนใจนะครับหาโทรนะครับโทรมาหาแม่โฟมนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแม่แก่
สีผ้าไปนอนน้ำแล้วไปแล้ว ซุ้มนั่นไปแล้วครับ
ไปไปลูกหลานเอาสิขึ้นรถไปยังนาง
ครับผม อ่า <laughs> ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับช่องอึดเวียก Channel ครับผม ที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ